โอ้โอ้ Put your hands up ตีน้อยมาแล้วพวกคุณได้ยินยังมาฟังเนื้อหาและสาระดีๆกัน มาใช้เวลาว่างให้มีค่าอย่างจริงจังให้ตีน้อยร้อยประโยชน์มาตอบโจทย์แสดงวิธีทำ
สวัสดีทุกคนด้วยครับผมตีน้อยร้อยประโยชน์วันนี้จะพามาดูต้นชวนชมที่กำลังเป็นดอกอีกแล้วครับหลังจากที่น้ำท่วมไปเมื่อต้นเดือนธันวายังไม่นานเลยครับตอนนี้ประมาณกลางเดือนมกราก็เริ่มออกช่อดอกมาให้เห็นอีกแล้วนะครับ รอบที่แล้วที่กำลังออกดอกยังไม่มีโอกาสได้เบ่งบานเลยนะครับน้ำท่วมจมอยู่ใต้น้ำเลยผมเองก็นึกว่าไม่รอดแล้วนะครับ ผมจับยกขึ้นมาผึ่งรากแล้วก็ลงปลูกใหม่ก็รอดมาได้ครับผมตอนนี้เหลืออยู่สองต้นแล้วนะครับเพราะว่าอีกต้นหนึ่งลอยหายไปกับน้ำแล้วตอนที่น้ำท่วมก็เสียหายหลายอย่างครับเช่นเดียวกับตัวมันเองที่ดอกร่วงใบหล่นไม่เหลือเลยนะครับ ตอนนี้แตกยอดใหม่ออกมาก็ ออกดอกให้เห็นทันทีเลยครับเหมือนกำลังจะบอกผมว่าอย่าได้ยอมแพ้อะไรประมาณนั้น ก็ใช้เวลาไปประมาณเดือนครึ่งครับก็แตกยอดใหม่ออกมามีไม่กี่ใบครับก็ออกดอกเลย บางยอดก็แตกช่อดอกออกมาเลยครับไม่มีใบเลยครับเนี่ยครับ ไม่ได้ออกมาให้เห็นนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ออกมาทุกยอดทุกกิ่งเลยครับ นี่ครับดอกเน้นๆช่อดอกแน่นๆไปเลยครับ คลิปนี้ก็ทำสั้นๆไม่ยาวเนาะมาอัปเดตชวนชมให้ดูเฉยๆแล้วก็จะเอาเทคนิคนิดๆหน่อยๆมาฝากครับสำหรับต้นนี้เนาะก็จะเห็นว่าบางกิ่งยังไม่มียอดออกมานะครับแต่ว่าบางกิ่งก็ ยอดออกมาเยอะแล้ว มันไม่ทันกันครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่เพิ่งแตกออกมานิดเดียวครับ แต่ว่ายอด ที่มันออกมาก่อนมันไปไกลแล้วครับมันไม่ทันกันครับผมก็จะมีเทคนิคมาบอก ก็คือลิดใบบนตัดใบล่างนะครับกิ่งไหนที่เราอยากให้มันโตช้าอยากให้มันออกมาช้าก็ลิดใบข้างบนออกนะครับ ไม่ต้องตัดยอดนะครับเอาแต่ใบออกนะครับประมาณ สองถึงสาม ใบ นี่ครับ ส่วนกิ่งไหนที่เราอยากให้มันโตเร็วๆเราก็ลิดใบล่างออกตัดใบล่างออกให้เหลือไว้ สามสี่ ใบประมาณนั้นนะครับมันก็จะทำให้ยอดนั้นออกมาเร็วขึ้นครับส่วนยอดที่เราลิดใบข้างบนมันก็จะออกมาช้าครับมันก็จะโตช้า เป็นเทคนิคที่ทำให้ยอดออกมาทันกันครับแต่ยอดของผมจะลิดข้างบนออกให้หมดเลยครับ สามสี่ ยอดนี้เพื่อที่จะเอายอดใหม่ที่ว่า เพิ่งแตกออกมายังไม่มีใบนะครับให้มันออกมาก่อนครับแล้วค่อยลิดใบล่างเร่งให้มันโตนะครับแต่ที่มันออกมาแล้วผมก็จะชะลอชะลอมันไว้ก่อนโดยการลิดใบบนออกไปเรื่อยๆครับออกมาใหม่เราก็ตัดอีกออกมาอีกเราก็ตัดอีกนะครับอย่าเพิ่งให้มันโตครับส่วนกิ่งไหนที่เราอยากให้มันโตเร็วๆเราก็ลิดใบล่างออกเรื่อยๆครับเร่งให้มันโตให้เร็วให้มันทันกันครับพอเวลาออกดอกมันก็จะได้ออกดอกพร้อมกันมันก็จะสวยครับ โอเคครับท้ายคลิปนี้ผมก็อยากจะฝากแง่คิดอะไรดีๆไว้สักนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่กำลังท้อแท้ มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่ายามใดที่เราท้อแท้ให้นึกถึงหำที่ตั้งโด่ในตอนเช้านะครับ แม้แต่หำยังลุกขึ้นสู้เป็นเพื่อนเราในทุกๆวันตัวเราเองอย่าได้ยอมแพ้เป็นเด็ดขาดนะครับ ขอบคุณครับ กดติดตามด้วยนะครับ